อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นด้วยการที่คั่วพริกไทยดำเลยค่ะ ปูจะใช้พริกไทยดำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะ ทีนี้เราจะคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจนกระทั่งตัวพริกไทยดำส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ
ก็คั่วไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ จริงๆพริกไทยถ้าใหม่ๆนะพันธุ์ดีๆนะคะ หอมมาก ไม่ต้องคั่วเลยก็ยังหอมค่ะ แต่ว่าเราต้องการเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นนะคะ ของเขาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็ ต้องคั่วหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ส่งกลิ่นหอมกลิ่นอโรมาของพริกไทยเขาจะได้ออกมาเยอะๆค่ะ อันนี้คือปูคั่วมาได้ประมาณสักห้านาทีแล้วนะคะ คั่วไฟอ่อนนะคะ ห้านาที จากนั้นก็ปิดเตาได้ค่ะ แล้วก็พักนะคะ พักตัวพริกไทยของเราเอาไว้ให้เย็นนะคะ เย็นสนิทก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเอาไปบดค่ะ จากนั้นก็จะนำไปบดนะคะ บดให้หยาบๆแบบนี้นะคะ จริงๆใครจะบดละเอียดก็ได้ แต่ปู้ขอแนะนำว่าให้บดหยาบๆประมาณนี้นะคะ จะได้อารมณ์แบบโฮมเมดนะคะ
ใครจะใช้วิธีตำกับครกก็ได้นะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ
จากนั้นนะคะ ปู้ก็จะบดกระเทียมต่อเลยค่ะ ใช้กระทะใบเดิมนี่แหละค่ะ ตั้งไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ ประมาณสัก ห้าช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่กระเทียมนะคะ ลงไปเจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะ เอาแค่พอเหลืองนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเหลืองมากนะ ระวังไหม้ด้วยนะคะ เริ่มเหลืองนิดๆนะ ก็จะใส่ตัวพริกไทยนะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะผัดนะคะ ทั้งกระเทียมทั้งพริกไทยดำนะคะ ให้หอม โอ้ตอนนี้หอมมาก หอมสุดๆ กลิ่นพริกไทยนี่เป็นอะไรที่ผู้ชอบมากๆนะคะ เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ชอบมากๆ เวลาที่ปรุงอาหารนะจะใส่ค่อนข้างเยอะค่ะ นี่ค่ะ เราจะผัดนะคะ ผัดตรงนี้ไปประมาณอีกสักครู่หนึ่งค่ะ สักแป๊บหนึ่งประมาณสัก สองสาม นาทีนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ แป๊บเดียว จากนั้นนะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำซุปนะคะ นี่ใช้เป็นน้ำซุปหมูหรือไก่ก็ได้ แบบที่ไม่ต้องปรุงรสนะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดนะคะ จะคนให้เข้ากันนะ แล้วก็จะเคี่ยวนะคะ ต่อไปอีกประมาณสักห้านาทีค่ะ เพื่อให้ซอสของเรานะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็มีความข้นขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ อย่างที่บอกนะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วปุดๆแบบนี้นะคะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดต่อไปอีกค่ะ ประมาณสักห้านาที เราต้องการให้ซอสที่มีลักษณะข้นขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงก็จะข้นขึ้นอีกค่ะ ถามว่าทำไมต้องใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวปกติได้ไหม ตอบให้เลยนะว่าได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ปู้ทดลองสูตรนะคะ ทำสูตรซอสพริกไทยดำอันนี้ปู้ว่าใส่ตัว น้ำตาลทรายแดงค่ะ เขาจะให้กลิ่นนะคะ มัน มันจะให้กลิ่นแล้วก็ให้สีที่กลมกลืนไปกับตัวซอสนะคะ แล้วก็มีความ ความหวานละมุนนะคะ กว่าน้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ อันขวามือเป็นอันที่ปู้ใช้ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายมืออันนี้เป็น เป็นตัวที่เราเห็นทั่วไปที่เราซื้อหาได้ทั่วไปค่ะ สีรำค่อนข้างจะหายาก แต่ทั้งสองอันนะคะ ทั้งสองแบบนี้ก็คือทำจากอ้อยเหมือนกันค่ะ ซอสสูตรนี้เป็นสูตรเล็กนะคะ ทำออกมาแล้วนะคะ ได้น้ำหนักประมาณ หกร้อยหกสิบห้า กรัมค่ะ ถ้าเผื่อใครจะทำปริมาณเยอะๆนะคะ สำหรับคนที่เปิดร้านอาหาร เปิดร้านข้าวแกงนะคะ ก็คูณสูตร ดับเบิลสูตรเอาเองค่ะ ทีนี้เราจะมาหมักไก่นะคะ สำหรับที่จะ ผัดกับถั่วฝักยาวนะคะ ก็อันนี้เป็นอกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราก็จะหมักด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ด้วยน้ำมันงานะคะ สักหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองผัดนะคะ ผัดถั่วฝักยาว ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ลงไปผัด ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ที่ทำเมนูนี้เพราะว่าอยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เพราะว่าผู้ดู YouTube นะคะ ร้านข้าวแกงสิบบาทที่กำลังโด่งดังอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าไอตัวเมนู signature ที่ขึ้นชื่อของเขานะคะ นั่นก็คือตัว ถั่วฝักยาวผัดซอสพริกไทยดำค่ะ อันนี้ปู้ก็เลยทำตัวซอสพริกไทยดำพร้อมทั้งสาธิตการทำตัวถั่วฝักยาวผัดนี่นะคะ เผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะไปเปิดร้านข้าวแกง จะเป็นร้านข้าวแกงสิบบาทเหมือนเขาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นร้านตามสั่งหรือร้านอาหารก็ตามทีนะคะ ใส่ไก่ค่ะ ไก่ที่เราหมักเอาไว้นะปู้จะแบ่งออกมาแค่ห้าสิบกรัมนะคะ เพราะว่าเราผัดจานเล็ก ใส่แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้เอาไปลวกนะคะ ไปลวกในน้ำเดือดนะคะ ที่ผสมกับเกลือแล้วก็น้ำน้ำมันพืชนิดนึงค่ะ ออกมาสีเขียวสวยแบบนี้เลยนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ลวกแล้วนะ ก็ต้องน็อกน้ำเย็นค่ะ อย่าลืมน็อกน้ำเย็นนะคะ ผักจะได้สีเขียวสวย เดี๋ยวเราจะผัดให้ไก่สุกก่อน อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ จะเป็นหมูสับหมูชิ้นนะคะ อันนี้ผู้ใช้เป็นอกไก่ที่หมักให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็หรือจะใช้เป็นสะโพกไก่ก็ได้ค่ะ อ่ะ พอไก่เราสุกแล้วนะ ก็จะใส่ซอสของเราลงไปค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็น้ำสะอาด เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ผัดต่ออีกแป๊บเดียวนะคะ หอม น่ากินมากๆ รสชาติเป๊ะทุกจานเลยค่ะ ถ้าเผื่อใครทำกระทะใหญ่นะคะ ก็ดับเบิลสูตรเอานะคะ อ่า ประมาณนี้พอค่ะ
เดี๋ยวตักให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูถึงความน่ากินนะคะ ถั่วฝักยาวสีเขียวสวยเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกรอบๆเลยนะคะ
อืม อร่อยมาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าตัวซอสพริกไทยดำจะเข้ากันได้ดีกับถั่วฝักยาวขนาดนี้นะ นี่ก็เพิ่งได้ผัดลองผัดดูนะคะ ทั้งทั้งที่ตัวซอสนะคะ ปู้ทำมานานนับสิบสิบปีแล้วค่ะ